น้องน้องตื่นก่อน น้อง ตื่นก่อนเร็ว
อะไร มีอะไร
ๆ น้องอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
มาถามอายุอะไรป่านนี้ คนจะนอน
เออ ตอบก่อนอายุเท่าไหร่แล้ว
อยู่กันมาลูกสองคนแล้วเนี่ย ยังไม่รู้เหรอ อายุเมียเท่าไหร่
เออ ตอบมาก่อนเร็ว
จะ 40 แล้ว
ๆ โล่งใจ นึกว่าจะไม่ถึง 18
ทำไม คิดว่านอนอยู่กับใคร
เปล่า ไม่มีอะไร แค่ถามให้แน่ใจเฉยๆ เออ นอนเลย นอนเลย ไม่มีอะไรแล้ว
อย่าให้รู้นะ
ไม่มีอะไร นอน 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 ถามดูเฉยๆ นอนเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว